ตำนานเสียงเคาะประตูยามวิกาล ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีความเชื่อว่าหากได้ยินเสียงเคาะประตูยามดึกห้ามเปิดเด็ดขาดไม่ว่าใครจะเรียกหรือเสียงจะอ้อนวอนแค่ไหนก็ตาม แก้วหญิงสาวที่เพิ่งย้ายมาอยู่คนเดียวไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะเข้านอนเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะเคาะเคาะเธอเดินไปส่องตาแมวแต่กลับไม่เห็นใครอยู่หน้าประตูคิดว่าอาจเป็นเด็กแกล้งเธอจึงไม่ใส่ใจ แต่พอเธอเดินกลับมาที่เตียงเคาะเคาะเคาะเสียงนั้นดังขึ้นอีกคราวนี้แรงกว่าเดิม แก้วเริ่มรู้สึกไม่ดีเธอค่อยๆย่องกลับไปที่ประตูเปิดไฟหน้าบ้านและตะโกนออกไป ใครอยู่ข้างนอก เงียบ ไม่มีเสียงตอบ เธอแนบหูเข้ากับบานประตู เสียงหายใจดังฟืด อยู่ข้างหลังประตู หัวใจเธอเต้นรัวขาเริ่มสั่นเธอตัดสินใจถอยหลังและรีบวิ่งขึ้นเตียงเอาผ้าห่มคลุมโปง แล้วเสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นข้างหู ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ในนั้น รุ่งเช้าเพื่อนบ้านมาหาแต่แก้วไม่เปิดประตู พอพังเข้าไปดู ห้องของเธอว่างเปล่าบนเตียงมีเพียงผ้าห่มที่ถูกกองทิ้งไว้ และหน้าประตู มีรอยเล็บยาวขูดเป็นรอยลึก ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนดึก บ้านหลังนี้ยังคงมีเสียงเคาะประตูดังเสมอ เหมือนบางสิ่ง ยังคงรอให้ใครสักคนเปิดให้มันเข้าไป